สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรอาหารทางเหนือแล้วนะครับ นี่เขาจะทำแกงแคนะครับ กินมาได้ก็บ่เบื่อนะครับ ผักเยอะนะครับ นี่นะครับ วัตถุดิบของเรานะครับ มีผักแคนะครับ ชะโลเอ่อผักชะอมหรือผักละนะครับ เห็ดขอนขาวกับเห็ดหูหนูนะครับ ครับ มีหนอกหนอคานะครับ หนอคาที่ออกจากต้นคาที่เขากินเนี่ยนะครับ เอาเป็นหนอมาแกะนะครับ นี่ก็เป็น มะเขือพวงนะครับ หรือว่า มะแขว้งนะครับผม นี่เขาจะใส่แกง ปลาดุกนะครับ ครับน้ำพริกที่จะมีจะทำนะครับ ก็มีพริกแห้งนะครับ กระเทียมหอมแดง นี่ถั่วเน่าหรือถั่วเน่าแผ่นนะครับ ต้องไปผิงไฟให้ก่อนนะให้มันกรอบนะครับ ปลาร้านะครับปลาร้าแห้ง ใส่ปลาร้าน้ำก็ได้นะครับมาเป็นอย่าง มีตะไคร้นะครับ มีเกลือนะครับ มีกะปิ อ่านะครับ แค่นี้นะครับ เครื่องทำแกงแคนะครับ นี่เราจะแกงแคปลานะครับ <laughs> ครับ จากนี้ก็ใส่เกลือนะครับ เกลือป่นหรือเกลือเม็ดก็ได้นะครับ นี่เราใส่เกลือป่นนะครับ นี่นะครับ กระเทียม หอมแดงนะครับ ปลาร้า ปลาร้าแห้งนะครับ ตะไคร้ ต้องใส่หน่อยนะครับ เพราะว่า แก้คาวตะไคร้นะครับ เอาใส่ปลานะครับ ต้องใส่ด้วย อ่าข่าเขามาใส่ก็ได้นะครับ กะปินี่เอาไว้สุดท้ายนะครับ ครับจะโขลกน้ำพริกนะครับ ง่ายๆนะครับ แกงแค กิน ผัก <laughs> กินตึงบ่เบื่อนะครับเนาะกินผักกินปลา ครับจะโขลกแล้วนะครับ ครับ โขลก น้ำพริกละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ อ่าขั้นตอน สุดท้ายนะครับใส่กะปินะครับ นี่นะครับ นี่ก็ได้แล้วครับ น้ำพริก น้ำพริกแกงแคนะครับ นี่เขาจะแกงแคปลาดุกนะครับ โอเคครับน้ำพริกนะครับ ได้ประมาณนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเลยนะครับ ตั้งหม้อรอเลยนะครับ ครับตั้งไฟแล้ว พริกตีโคกนะครับใส่ไปเลยนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาป่าใส่ก่อนนะครับ ป่ามันคาวต้องเอาใส่ตอนน้ำเดือดๆนะครับ นี่นะครับอาจจะปรุงด้วยรสดีให้สักหน่อยนะครับ ครับ รอน้ำเดือดเอาใส่ป่านะครับ นี่ครับรสดีใส่สักหน่อย น้ำมันเข้มข้นขึ้นหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับใส่ปลาอ่าปลาดุก ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับโอ้นี่ชีวิตคนบ้านนอกใส่พริกนักไปหน่อย <laughs> น้ำแดงหมดนะครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดอย่างนี้ได้นะครับถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกน้อยๆหน่อยนะครับ ครับน้ำเดือดแล้วเราจะเอา ปลาดุกนะครับใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตามด้วยเห็ดนะครับ ครับ ดอกคานะครับ แล้วก็มะเขือพวงนะครับมันสุกยากหน่อยก็เอาใส่เดี๋ยวสักกำจะเอาใส่เลยนะครับ ครับทีนี้จะเอา เห็ดหูหนูนะครับเห็ดขอนขาว ดอกคา แล้วก็ มะเขือพวงนะครับหรือแข้งใส่ไปเลยนะครับ เพราะมันสุกยากหน่อย โอ้เมนูผักใส่ผักเยอะๆนะครับ เดี๋ยวก็คนๆหน่อยก็โอเคนะครับเดี๋ยว ผักที่ใส่ที่หลังก็คือ นี่นะครับผักที่ใส่ที่หลังนะครับจะเป็นผักแคกับ ชะอมนะครับหรือผักละนะครับ ครับผม ลองเฮ็ดกับป่าและสุกนะครับเราจะใส่ นี่ที่หลังเลยนะครับ ครับทีนี้ก็คงจะได้แล้วนะครับอ่าดอกคากับ ผักกับเห็ดอย่างนี้นะครับคงจะสุกแล้วเราจะใส่ ผักแคกับชะอมนะครับ ใส่ตอนท้ายเลยนะครับ ครับนี่นะครับผักแคกับชะอม ใส่ไป แกงแคนี่มีผักอย่างก็ใส่ได้นะครับถ้าชอบผัก มี มะเขือนะครับมะเขือนะครับ เขือเปาะอะไรอย่างนั้นนะครับ หลายอย่างเครื่องแกงแคดอกงิ้วนะครับก็ใส่ได้ นะครับ อืมเดี๋ยวรอผักแคกับผักชะอมหรือผักละสุก เราจะปิดแก๊สแล้วนะครับ สุดท้ายก็คือผงชูรสเนาะต้องใส่เห็นหน่อยเพิ่มรสชาติ <laughs> ครับเราจะปิดแก๊สแล้วนะครับใส่ผงชูรสหน่อย เพิ่มรสชาตินะครับ อ้าว โอเคครับ ปิดแก๊สแล้วนะครับ อืม แกงแคนะครับ แคปลาดุก ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกเยอะนะครับผมครับเราจะจิ้มดูนะครับ อ่าครับผมตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับแกงแคปลาดุกอ่าน่ากินนะครับ กินผักทุกวันก็บ่เบื่อนะครับกินได้เนาะ กินกับปลาด้วยนะครับบ่อืดด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นไงบ้าง <laughs> ครับ ชิมดูก่อนเนาะ ใครชอบรสชาติอย่างใดก็ปรุงเอาได้นะครับ แต่วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ แกงแคนะครับ อืม โอเคนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ง่ายๆ แกงแคปลาดุก <laughs> ครับ เดี๋ยวเข้ามาติดตามใหม่นะครับ เข้ามาดูใหม่ ช่วยกดติดตามให้กับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับ <laughs> สูตรอาหารเหนือนะครับ ทำมาเรื่อยๆนะครับ ครับผม วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ก็ได้มาทำเสนอ แกงแคปลาดุกนะครับ แบบง่ายๆนะครับผม เป็น กินผักนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ <laughs> ครับผม ชอบก็ครับ ชอบผมกดไลค์นะครับ ใช่ให้กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดซับสไครบ์หรือกดติดตามกับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ